โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการผสมอาหารให้สุนัขครับ ให้น้องหมาหรือน้องแมวนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับสูตรของผมนะก็คือใช้นะครับข้าวเปล่าแบบนี้ครับ ข้าวเปล่า ผสมกับอะไรก็ได้ครับ กระดูกไก่ที่คุณมีครับ นี่น้องหมาผมกินข้าวไรซ์เบอร์รี่เลยนะครับพอดีที่บ้านหุงข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับนี่ครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ผสมอะไรลงไปคืออาหารเม็ดนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ผมก็ตักไปถ้วยหนึ่งครับ ตักไปหนึ่งถ้วย ก็อาหารเม็ดมันก็เค็มทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่ายี่ห้อสูงหรือแพงก็เค็ม กับเค็มมากเค็มน้อยยังไม่รู้นะครับนะก็ แก้วประมาณแก้วเบียร์เนี่ยนะครับ ก็ ผสมลงไปนะครับ แบบนี้ นะครับ ก็พูดง่ายว่าให้ไม่ได้ให้น้องหมากินอาหารเม็ด เพียวๆครับ ก็ให้เหมือนมองว่ามันกิน วิตามินนะครับ เหมือนเรากินวิตามินนะครับ ก็คลุกแบบนี้ครับ ผสมกับข้าวนะครับ อาจจะมีกระดูกไก่แล้วแต่สูตรของเรานะครับนี่ สูตรนี้ครับน้องหมากินดีครับนี่ครับ ถ้าคุณมียาให้มันก็เทยาลงไปเลยนะครับ มันก็จะกินไปไม่รู้เรื่องครับ เวลาคุณป้อนอาหาร ป้อนยามันนะครับ เวลาป้อนยาหมายาแมวเนี่ยลำบากนะครับนี่ผสมแบบนี้ไปครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันกินหรือเปล่าครับอยากมาดูกัน นี่แบบนี้ครับผมมาหันหน้าแสงหน่อย นี่ครับ ผสมเนี่ยครับคลุกให้มันครับ โอเคนี่ครับผม พอดีอย่าละมากครับพอดีต้องผูกไว้ครับเพราะว่าไม่ผูกมันไปขี้บ้านคนอื่นเขาครับ นี่ครับนี่ กล้องแล้วผม ขออนุญาตเปิดแฟลชนิดนึงครับ โอเค เรียบร้อยรีบจัดการ เขินครับ นี่ครับมันก็กินอาหารไทยแบบนี้ครับ ก็ มองว่าอาหารเม็ดก็เป็นวิตามินนะครับเป็นวิตามิน อย่างหนึ่ง นี่คือสูตรของผมครับก็ สำหรับสุนัขที่มันแก่แล้วครับตอนนี้สุนัขมันแก่แล้ว โอเคครับประมาณนี้ครับ นี่ครับน้องหมาก็กินเกือบจะหมดแล้วนะครับผสมข้าวครับ เป็นข้าวธรรมดา ก็ได้นะครับก็ผสมอาหารเม็ดลงไปครับสำหรับสุนัขที่มันมีอายุเยอะๆนะครับ